ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าหากเราทำให้แจ้งในปัจจุบันซะแล้ว มันจบเลย จบแล้วจบเลย ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต การฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรต่างๆทั้งหมด รวมลงมาที่ใจอันเดียว หลงก็หลงอยู่ที่ใจ รู้ก็รู้อยู่ที่ใจ นอกนั้นเป็นอาการทั้งหมด เราจะมายึดเรื่องอาการมันไม่ได้ มายึดเรื่องกิริยาก็ไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นของจริง มันเป็นแค่กิริยา หรือเป็นแค่อาการ ส่วนใจของเรานี่ เป็นของจริง
ลองดูที่มาคิดดูสิว่าก่อนที่เราจะมาได้ ต้องขอพ่อขอแม่ ก่อนพ่อแม่จะอนุญาตมาได้ เราออกมาได้เราหลุดออกมาได้ก็เหมือนกับเราปล่อยปลาลงน้ำพอเราหลุดออกจากบ้านมาได้ แม่เขาก็ไม่ตามหรอก ถ้าอย่างนั้นก็ให้แม่นั่งเครื่องบินตามมาไม่กลัวหรอก เราเตรียมแผนมากี่เดือนกี่ปี ก่อนที่เราจะออกมา อย่างอาตมานี่เตรียมแผนมาตั้งแต่อายุสิบสองปี เตรียมแผนว่าจะบวช แต่เขาจะให้บวชแบบบวชสามเณร โยมแม่จะให้บวชแบบบวชเณร โอ้ยบวชเณรไม่บวช เห็นพี่ชายบวช อยู่กับ เจ้าคุณอุปชา โอ้ยไม่บวชเป็นเณรเราจะบวชเป็นเจ้าคุณเลย นู่นเราไม่ได้คิดธรรมดานะ เราคิดเราจะบวชเป็นเจ้าคุณเลย บวชเป็นเณรทำไม โดนใช้อยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวก็ไปเคนของเดี๋ยวโน่นโน่นนี่นี่อยู่ตลอดเวลาเจ้าคุณอุปชา แล้วเราบวชเราต้องบวชเป็นเจ้าคุณ เราคิดอย่างนั้นนะ เราบอกแม่ว่าหนูหนูบวชเป็นเป็นเจ้าคุณเลยบวชแบบเจ้าคุณ ไม่รู้จักอะไรทั้งนั้น แต่จะให้บวชเณรเนี่ยไม่บวช จะบวชเป็นเจ้าคุณ บวชตอนบวชเป็นพระ เราก็เตรียมงานของเรามาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย จนกระทั่งว่า ข้าวของอะไรที่เราเอาออกได้ก็เอาออกไป อย่างพวก ของเลี้ยงของเลี้ยง เอาออกไป ให้คนอื่นเลี้ยง ก่อนที่จะเอาออกให้คนอื่นเลี้ยงได้นี่ตั้งสองปี พาคนมาหาแม่ พาคนที่เขาจะเลี้ยงแม่ต้องมาสอบสวนดูว่ามีนากี่ ไร่แล้วก็มีที่หัวไร่ปลายนาอยู่กี่ มีป่าอยู่เท่าไหร่มีโคกอะไรต่ออะไรแม่จะต้องสอบสวนหมด เอาคนนู้นมาเอาคนนี้มา กว่าจะได้ สองปีถึงได้คนเลี้ยง วัวห้าร้อยตัว พอออกเอาวัวออกไปได้เอาควายออกไปได้ก็สบายแล้วบัดนี้ พอออกได้แล้วก็ได้ครบบวชพอดี อายุ พอเราบวชแล้วบัดนี้แม่กับป้า ป้าเนี่ยเขาจะให้บวชเจ็ดวัน แต่แม่จะให้บวชสามวัน ถ้าพูดถึงเรื่องการบวชของเราเนี่ยทะเลาะกันนะสองคน กินข้าวอยู่นี่จะต้องยกจานไปกินคนละข้าง เพราะคุยกันเรื่องอาตมาไม่ได้ อาตมาบอกว่าจะบวชวันเดียวออกจากโบสถ์มาจะสึกให้ดู แต่พอว่าจะสึกเท่านั้นไปถามอาจารย์เลย อาจารย์ แม่ไปถามอาจารย์ดูสิว่าเพิ่นจะให้สึกหรือเปล่า จะสึกได้ยังไงมันโค่นต้นมะม่วงไว้ตั้งสามสี่ร้อยต้นใครจะไปทำให้เรา อาจารย์ว่าหมดเลยบัดนี้แม่หน้างอไปเลย หน้าหยิกไปเลย มันต้องเผาถ่านก่อนให้มันหมดก่อน โอ้ยเผาถ่านมะม่วงสามสี่ร้อยต้น มันมันเผาง่ายมันไม่ใช่เลื่อยโซ่อย่างทุกวันนี้ อันนั้นเลื่อยสีซอ ดึงกันกับเณร เณรสององค์ เอาผ้าขาวม้าเอาผ้าอาบน้ำผูกดึงเณร ตัดทอน เม็ดครึ่งเม็ดครึ่ง เม็ดห้าสิบ เอาเข้าเตาถ่าน เผา เผาถ่านต้นมะม่วงกว่าจะหมดสามร้อยกว่าต้น ต้นขนาดต้นเสานี้ใหญ่กว่านี้ก็มี ต้นมะม่วง จนโล่งนะหลังวัด ดังนั้นกว่าเราจะออกมาได้นะ โอ้โห พอเราออกมาได้แล้วบัดนี้เราก็ปล่อยปลาลงน้ำ พรรษาแรกเรายังอยู่อยู่ เราจะไปคัดเลือกทหารเหมือนเราติดทหารนี่เนี่ย เราติดทหารเราก็สึกทนบัดนี้ พวกสัสดีพวกนายอำเภอ ภูมิกับ เขามาบอกว่าหลวงพี่ติดทหารไม่ได้ ถ้าติดทหารผมจะต้องเป็นคนไปไปไปฝึกซ้อมทหารเอง ทั้งนายอำเภอทั้งสัสดีทั้งผู้ภูมิกับ พอให้เราไปนั่งอยู่บน โซฟา บน ห้องประชุม มันมีเวทีเราก็ไปนั่งอยู่บนเวที แล้วก็พวกนายทหารเขาก็มาคุยพวกนายทหารสัสดี หลวงพี่อยู่ที่ไหนบอกอยู่เนี่ยอยู่วัดมองตรงข้ามนี่ กำลังฉลองโบสถ์อยู่เดี๋ยวนี้วะ พอเขาคัดเลือกทหารก็ไล่ทหารเป็นตำบล หมดหมู่บ้าน ไล่ตำบลแล้วก็มาไล่หมู่บ้านหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามไป เขาทหารไม่กี่คนตำบลหนึ่งเขาเอาประมาณยี่สิบคน ตำบลหนึ่งมีชายฉกรรจ์ตั้ง พันกว่าคน เขาก็เอาพวกนั้น พันกว่าคน ตำบลหนึ่งมีคนมากขนาดนั้นนะที่หนองบัวลำพูสมัยพันพันห้า ตำบลของเรา มันมีอยู่ ตำบลหนองบัวเนี่ยมันมียี่สิบหมู่บ้าน เขาเอายี่สิบคน คนพันห้าร้อยคน แต่ละตำบล พอเขาไล่ผ่านหมู่บ้านเราไปแล้วบัดนี้ ในอำเภอเขาก็ขึ้นมาหา หลวงพี่กลับวัดได้แล้วกลับได้ยังไงยังไม่ได้ไปจับเอาใบดำใบแดงอยู่นี่ เฮ้ยหลวงพี่พูดมากไปผ่านหมู่บ้านไปแล้ว นี่เขาเรียกไอ้หมู่อื่นไปแล้ว เขาจ่ายค่าสามล้อให้ห้าสิบสตางค์สามล้อกลับวัด ก็เลยกลับวัด มาตอนเช้ามาพวกโยมมาถามว่า โอ้ยไม่ได้ติดใบแดงใบดำอะไรหรอกได้ใบว่าง ก็เลยไม่ได้เป็นทหารแล้วบัดนี้มันจะต้องบวชต่ออีกแล้วบัดนี้ การที่เราจะออกมาได้ เราต้องคิดถึงเพื่อว่าก่อนที่เราจะออกมา เรามีการวางแผนมากี่ภพกี่ชาติ ที่เราอยากจะมาประพฤติปฏิบัติให้ข้ามวัฏฏะ ให้เราคิดเอาเสียว่า ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ในการเกิดของเรา โอกาสที่ดีกว่านี้ไม่มี ไปดูซิว่า จิตโสอนุปาโด จิตสังชีวิตัง จิตสังธรรมสวนัง จิตโสอนุปาโด การเกิดขึ้นของพระเจ้า มันยิ่งกว่า งมเข็มในมหาสมุทรอีก การที่จะเกิดขึ้นของพระเจ้าครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ก็ดูเรานับถอยหลังกลับไปสิ นับถอยหลังกลับไปนี่ในเก้าสิบสองกัป มีผู้เจ้าเกิดขึ้นแค่สี่องค์ กัปที่สามสิบสององค์หนึ่ง กัปที่สี่สิบห้าสององค์ แล้วกัปที่เก้าสิบเอ็ด หนึ่งองค์ กัปที่เก้าสิบเอ็ดนี้ชื่อว่าปกุสะ ราชโอรสของพระพุทธเจ้าของเราเป็นพระมหากษัตริย์ไสสี นอกจากนั้นเป็นสุญญกัป กัปของเราบัดนี้เรียกว่าภัทรกัป มีผู้เจ้าจะตรัสรู้ในกัปนี้ถึงห้าองค์ เป็นกัปที่ร่ำรวยที่สุด ร่ำรวยพระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ผู้เจ้าของเรานี่เป็นองค์ที่สี่ ยังจะมีอีกองค์หนึ่งเป็นองค์ที่ห้า ชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตร แต่เราอย่าหวังว่าจะไปเกิด ในพระพุทธเจ้าในอนาคตข้างหน้า ความหวังพวกนี้เป็นความหวังลมๆแล้งๆ ทำไมเราไม่ทำให้แจ้งในปัจจุบัน ถ้าหากเราทำให้แจ้งในปัจจุบันซะแล้วเนี่ย มันจบเลย จบแล้วจบเลย ไม่มี ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต เราทำปัจจุบันให้มันแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ ฉะนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมการอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหมด รวมลงมาที่ใจอันเดียว หลงก็หลงอยู่ที่ใจรู้ก็รู้อยู่ที่ใจ นอกนั้นเป็นอาการทั้งหมด เราจะมายึดเรื่องอาการมันไม่ได้ อย่างมายึดเรื่องกิริยาก็ไม่ได้มายึดเรื่องอาการก็ไม่ได้ มันไม่ มันไม่ใช่เป็นของจริงนะเป็นแค่กิริยา หรือเป็นแค่อาการ ตัวใจของเรานี่เป็นของจริง ในเมื่อใจของเราเป็นของจริงเรามีใจของเราที่บริบูรณ์ บริบูรณ์ด้วยอะไรบริบูรณ์ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียร มันยังไม่บริบูรณ์เราก็สร้างมันขึ้นมา สะสมมันขึ้นมา สติสัมปชัญญะมันขาดขาดเกินเกินปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ เราก็สร้างมันขึ้นมานี่ให้มันบริบูรณ์อย่าให้มันปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ปัญญา ก็เหมือนกันจะให้มันไปเป็นคนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อได้ยังไง อย่างวันนี้มีคนมาที่ เรียกว่า คนไม่สมบูรณ์ คนไม่สมบูรณ์ก็คือคนไม่สมบูรณ์ เรานี่เป็นคนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เราก็มาดูตัวเราที่ หรือเราไม่เป็นคนสมบูรณ์ เราขาดอะไรขาดสติ ไม่มีสติ คือการระลึกได้ ไม่มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัว ไม่มีปัญญากับ จะมารอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลาย เอาเราไม่มีเราไม่มีเราก็สร้างมันขึ้นมา ทำขึ้นมาเองได้ทั้งนั้น เราจะมานั่งลมๆแรงๆอยู่ทำอะไร เราก็สร้างมันขึ้นมาสติมันไม่สมบูรณ์ก็ล้ำลึกให้มันบ่อยเข้าบ่อยเข้า ให้มันสมบูรณ์ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว มันขาดขาดเกินเกิน เราก็พยายามสร้างสัมปชัญญะขึ้นมาให้มันรู้ตัวขึ้นมา สร้างปัญญาขึ้นมาเราสร้างเอาทางนั้น รวบรวมพละกำลังของเราเข้ามาสำหรับที่จะปฏิบัติ ไม่ใช่เรามานั่ง กระเหยลอยลมอยู่หรือเรามานั่งนั่งลมลมแรงๆอยู่ มันไม่ใช่ เราเดินจงกรมก็เหมือนกันจิตใจเราร่างกายมันเดินอยู่แต่ใจมันเดินไหม ใจมันไปอยู่ที่ไหนใจมันอยู่กับคำบริกรรมภาวนาไหม ใจมันมีสติสัมปชัญญะไหม ถ้าหากใจไม่มีสติสัมปชัญญะ เราจะทำยังไง เราก็เตรียมการของเรา สำหรับที่จะทำ ถ้าเราเตรียมตัวสำหรับที่จะทำนี่มันไม่มีปัญหาเลย ทุกวันมันมีอะไร เราไปเข้าทางกิเลส เราไปทางเข้าทางทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเราไม่ชำลอกมันออกไปก่อน ให้จิตใจมันสะอาดเสียก่อน เหมือนกับเราจะย้อมสีผ้า เราต้องซักผ้านั้นให้มันสะอาด ไม่ใช่ว่าผ้าที่เราจะไปย้อมสีนั้นไปคลุกอยู่กับขี้ตมขี้โคลน ขมุกขมอมอยู่ไปทั่วไปหมด เราไปย้อมลองดูสิย้อมมันก็ออกมาสีมันก็ กระดำกระด่างนั่น ใจของเราก็เหมือนกันเนี่ยมันคลุกอยู่ในขี้ตมขี้โคลน
กำหนดการกิจกรรมของวัดเวฬุวันในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมทำบุญวันสงกรานต์ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเททองหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่เสากันตสีโลหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่สาครธรรมวุโธสามองค์ ณ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมถวายปัจจัยสนับสนุนโครงการต่างๆของหลวงปู่สาครธรรมวุโธ ได้ที่ บัญชีวัดเวฬุวันธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง